หน้าครับ <laughs> หัวเราะอย่างมีความสุขอีกแล้วท่านผู้ชมอ่ะ <laughs> หัวเราะเยาะเย้ยเอเนติวิทย์มาหน่อย ห้าวดีนะ ห้าวเป้งนะ คนห้าวต้องกินข้าวในคุกครับท่านผู้ชมอะ <laughs> นะหลังจากที่ไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปดื้อนะครับไม่เอาเกณฑ์ทหารไม่อยากเกณฑ์ทหารคนไทยต้องเป็นอิสระภาพชายไทยต้องเป็นอิสระภาพเราจะไม่เกณฑ์ทหารปรากฏว่าโดนแจ้งข้อหาหนัก นะหนึ่งหนึ่งหกเลยฮะโอ้โห นะไปกินข้าว ในคุกก็แล้วกันนะเออไปเป็นทหารกินข้าวดีๆนี่ดูกับข้าวโรงเลี้ยงนี่เขาโอ้โห นะอย่างดีเลยดูสิทหารนะเป็นทหารนะเขาเลี้ยงอย่างดีนะเนี่ยมีผัดวุ้นเส้นมีแกงเนื้อมีก็มีอะไรอ่ะ